โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกดรับสู่รายการปัน Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับPixel Gun 3D กันแล้วนะครับ ใน part ที่13นะครับ ใช่ไหมจำไม่ผิด มา เอ้ยเราไปดู quest ก่อน quest ประจำวัน ลืมดูเลยช่วงนี้มีอัปเดตใหม่ด้วย แล้วก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Mortal Kombat มี Challenge Cold War Zero นะครับก็เลย ติด ไม่ถึงกับติดมากสิ ก็เล่น ๆ ไปเฉยๆมา Kill the with prime blind me weapon with Charisma อันนี้เชน Some enemy in deathmatch ใน arena โอเค มันยากไปนะ วันนี้เล่นอะไรดี วันนี้เรามาเล่นนะ Cop Survivor ป่ะหรือ Deathmatch เอา Flag Capture แล้วกันไป เอา นี่ Connecting to server มาแล้ว มาเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะเก็บเลเวลนะครับ ซื้อนี่ให้ได้ Santa Sword Santa Sword ทำไมชื่อมัน Santa ไม่ใช่ เฮ้ย อีกฝั่งหนึ่งมันได้สองแล้วว่า อุ้ยเอาค้าง โอเค ผมเดาได้เลย ทีมเราต้องแพ้ อะไรสักอย่าง เฮ้ยใครใครใครโอ้โหมันอยู่ข้างหน้า Pixel Gun Master เออเอาไปกินโม Pixel Gunner เอาน้อยเอาน้อยหนาไปกินเอาน้อยหนาไป อร่อยเลยไปล่ะเอื้อ Photon Pistol ฮะ อืออ้าวตก เอ้ยต้องอัดใหม่ครับเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่นะเออ นี่ไม่ได้อัดใหม่สิ ใครใครใคร ใคร โจ๊กเกอร์เอาไปกิน เฮ้ยเกราะเอาไม่ทัน โอเคเดี๋ยวใช้ไรเฟิลกันแหละ อึ๊บ อุ้ยอุ้ยเกราะมันหนามากเกราะมันหนามากเอาไปกิน ตูม grenade kill เออ โอ้ย solar power เอาจริงเด้ ขึ้นไปข้างบนก็ได้ มันกระตุกอะ โอ้ยไม่รู้ว่ากระตุกโปรแกรมอัดหรือว่าอะไร ผมพยายามหาที่ดีกว่าโมบิเซนอยู่แต่ก็ไม่เจอ เราสู้ เออมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วโอ้ยมันเจ้าหนูเท้าไฟ แล้วเสียงปืนใครมันรัวๆเลย เจ้าหนูเท้าไฟ ให้ตายเลย อ๋อนี้โนเนมจุดจุดชื่อจุด ตุ๊บระเบิดดี นั่นแหละเอาเพชรน็อกเอาท์ เฮลไรเฟิลเฮล ไรเฟิล หรือเปล่า เสียงผมนี่ก็แหบแล้ว ตึช เฮ้ยฟังกับเราถงมาแล้วฟังกับเราถงแล้วถอยถอยกลับมาจะดู โอ้โห มันอยู่เป็นกิโลกรัม นี่เอือ เอออีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ต้องเล่นปืนพกคู่แล้วล่ะวันนี้ โอ้ยมาที่ไหนกัด อ๋อติดบลีด อี you not gonna win อะไรเนี่ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เอาดูดเอาดูดเอาดูดมามาเดี๋ยวนี้ get over here มาเดี๋ยวนี้ เออ เออใคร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 มานี่เลย get over here นั่นแหละดีมาก one kill ได้สองแล้วฝั่งเราได้สองแล้วฝั่งสองแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรวะอะไรระเบิดวะ อะไรระเบิดนั่น เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอ ไม่โดนออกมาดิเข้าเฮีย เฮ้ยกวางกวางใครกวางใครกวางใคร เอาเอ้ยเอาเลเดน เลเดนมาจากไหนเอื้อ เฮ้ย ผมไม่โง่ อย่าเก็บ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเอ้ยระเบิดตุบหลบ ส่วนเลี้ยงน็อกเอาท์ ทีใหม่ ใคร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 เราไปเก็บเลือดก่อน ไรเฟิลนี่ก็ใช้ดีอะแต่มัน ข้อเสียคือมันเขาเรียกว่าไงนะมัน damage มันไม่ค่อยแรง แต่ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะให้ เนี่ยถ้ายิงค้างเนี่ยแรงเลย แต่ใครเขา deploy อะไรโอ้โหชัดเจนชนะเรียบร้อยไม่ได้กินผมหรอก เรียบร้อยแล้ว3 XP เอาด่าน Factory นะ น่าจะดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันได้ไปแล้วเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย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 ถ้าเป็นเขาสัญญา วัน prototype เราแพ้แล้วครับทีนี้ เฮ้ยเจ้า What just happened? เอื้ออีกแล้ว เฮ้ย ไปไหนไม่ได้เลย เอ้ย Left the game มีคนท้อแท้ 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 ใคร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 ไผ่ไผ่ไผ่ใครใครอุ้ยอุ้ยเอาไฟโลเอาลอยดาบไป ตู้ไม่โดน เราอ่านที่โดนไอ้ตุ๊กแกตัดตัวนั้นสิตัว ไอ้ยนี่แน่ อ่ะ ไอ้ยะ นก จอนนี่ของเรา เอ้ยแล้วมันบินไปนู่นแล้ว โอ้โหมันยิง C4 มาทางไหนวะเนี่ยระเบิดเอ้ยไม่ใช่ระเบิด C4 อะไร C4 ระเบิดติดตั้ง เอื้อ สงสัยจะไม่ชนะแล้วล่ะครับ มาเล่นสองตาแล้วก็ไป เอื้อ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ จึ๊บ โอ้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 อีกแล้ว Plenty for the dead เราทำอะไรผิด เฮ้ยเฮ้ยมันยิงระเบิดนับถอยหลัง อือนั่นแหละดีมาก Finish job ไม่ไม่อือไอคิดแคนนอน เอ้า โอ้คิว11ฝั่งเราไม่เลยเอาฝั่งเรามีเราคนเดียว อย่ายอมแพ้มีคนท้อแท้ โอ้ก็ต้องแพ้อยู่แล้วล่ะ มีเราคนเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้านะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนใดชอบนะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ PLN ครับ